สวัสดีค่ะ แพรวพราวแสงทองค่ะ
สวัสดีครับผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จ้า
หลงมักสาวเฒ่าตัวเจ้าอย่าเพิ่งรำคาญ โอ้ยบ่บอกยังหลายพี่น้อง เป็นอะไรที่ต้องทานทุกวันนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ทานทุกวัน
กาแฟ นาริตะ นาริตะกาแฟนะกาแฟนาริตะ
อืม
แล้วก็โกโก้น้องนาริตะนะคะอันนี้น้องใหม่เพิ่งคลอด
จ้ะ
อืม คือออเดอร์ปังซูมือพี่น้อง ตัวนี้ วันนี้คุณแม่ขอทานกาแฟนะพ่อนะ
จ้าเดี๋ยวพ่อกินโกโก้
อืม อืม
อันนี้กาแฟ อันนี้โกโก้ทุกคน
นี่
อืม คุณแม่ชงกาแฟ คุณพ่อชงโกโก้
ค่ะ อืม
ควบคุมความหิวทั้งสองอย่างเลยพี่น้องทั้งกาแฟทั้งโกโก้เด้อ
ควบคุมความหิวใช่
กระชับสัดส่วน
รีดไขมันพี่น้อง เบลนไขมันออกจากร่างกาย ทายดีพี่น้องไผที่อ่า ล่าสุด คุณตาน้องชายคุณยายเพิ่นเห็นหลานขายอันกาแฟ เพิ่นสั่งไปกินเพิ่นให้หลานเพิ่นสั่งไปกิน
เจ้
เพิ่นว่าป๊าดว่าซั่นอันจากที่เป็นคนบ่ค่อยทาย
อือหือ
แล้วก็เป็นคนที่บ่ค่อยกินกาแฟ แต่ว่ากินแล้วไม่ใจสั่น ใจบ่สั่นพี่น้อง อายุเจ็ดสิบแล้วเด้เจ็ดสิบกว่าแล้วนะคะ
กินแล้วไม่อ้วนนะพี่น้องเด้อบ่ต้องย่านอ้วนเด้อ
กินแล้วไม่อ้วนนะคะ
ตัวนี้กาแฟ ตัวนี้โกโก้ สามารถเลือกได้เลยว่าเจ้าสิกินอีหยัง
จ้ะราคาเท่ากันราคาเท่ากัน
นะครับผมราคาเท่ากันกาแฟสองร้อยเก้าสิบโกโก้สองร้อยเก้าสิบทั้งสองอย่างนี้สั่งรวมกันได้สามกล่องส่งฟรี
จ้า
จะสั่งโกโก้สองกาแฟหนึ่งเป็นสามก็ส่งฟรี
จ้า
สั่งรวมกันได้เพราะราคาเท่ากัน
หรือโกโก้สองกาแฟหนึ่งก็ได้นะคะ
แมนพี่น้อง
หนึ่งกล่องบรรจุสิบซองสิบซองหนึ่งกล่องสองร้อยเก้าสิบบาทจ้าสามกล่องขึ้นไปส่งฟรีนะคะ
แมนพี่น้อง
สำหรับไผ่ข้อกาแฟกับทานกาแฟพี่น้อง รสชาติ รสชาติดี ไม่หวานมาก ไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะ ใช้ซูคราโรสแทนความใช้อ่าความหวานแทนน้ำตาลนะคะ
อืม
ให้ความหวานแทนน้ำตาล
อืมโกโก้
ตื่นขึ้นมาคุณแม่คือทานทุกวันเลย ลดความหิว และทำให้ทานได้น้อยลง อันนี้คือเป็นผลที่แพ้วเห็นเด็กชัดเจนเลยเคยว่าคือว่าแพ้วนี่กินอาหารได้น้อยลง ทานอาหารได้น้อยลง อ่า แล้วก็จะหิวน้อยลง เบลนไขมัน ขับถ่ายดีมากตัวนี้นะคะ เป็นกาแฟลดความหิว ควบคุมความหิว ควบคุมน้ำหนัก เอวเอส ลดหุ่น เบลนไขมัน ดักจับไขมัน เวลาเขากินอาหารระหว่างวัน
แมน
ตัวนี้มันจะไปซอยดักจับไขมัน ขับออกไปทางอุจจาระของเรานะคะ ปลอดภัยเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้ะ
เลือกซื้อได้พี่น้องนะครับผมจะกินกาแฟหรือโกโก้ท่านเลือกได้นะครับผมทั้งสองช่วยเหมือนกันนะครับผมหนึ่งลดหิวสองควบคุมอ่าสัดส่วนนะครับผมสัดส่วนกระชับนะครับผมสามคือว่าขับถ่ายดีช่วยขับถ่ายด้วยนะจ๊ะโอเคนะจ๊ะกล่องละสองร้อยเก้าสิบบาทจ้า
ใช่ หนึ่งกล่องมีสิบซองค่ะ สามกล่องขึ้นไปส่งฟรีจ้า
รับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศจ้า